สวัสดีค่ะ ทุกท่าน ที่นี้สามพรานจังหวัดนครปฐมนะคะ พบกันอีกรอบนะคะ สวัสดียามเช้าๆนะคะท่านผู้ชมค่ะ วันนี้อากาศรู้สึกจะตะคุ่มตะคุ่มนะคะ ตรงนี้เป็นมุมโปรดนะคะ เพราะจะเห็นกันหลายคลิปแล้วนะว่ามุมนี้จะสวยมากเลยนะคะ พระอาทิตย์ตกดินแล้วก็ถ่ายตรงนี้นะคะท่านผู้ชม มุมนี้เป็นมุมชอบมาก เพราะมันวิวสวยนะคะแบบมะพร้าวเรียงต้นกันสวยงามมากเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ ดูสิคะท้องฟ้าวันนี้ ตะคุ่มตะคุ่มไม่มีแดดเลยนะคะ เมฆมากเลยนะคะวันนี้ ดูสิคะรถกันวิ่งกันสนั่นหวั่นไหวเลยนะคะ นี่อากาศดีมากเลยนะคะ ที่ไหนจังหวัดไหนอากาศเป็นยังไง คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ สามพรานบ้านเรานะเห็นไหมอากาศจะดีมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราส่องดูพระอาทิตย์ก่อนไม่เห็นพระอาทิตย์เลยนะคะนี่ เมฆมากเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ เมฆมากเลย มองไม่เห็นอะไรเลย จังหวัดไหนอากาศเป็นยังไงคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะ ใครที่อยากจะให้โยจีวอนชาแนลปักตะคมตะไคร้ คอมเมนต์ใต้คลิป ส่งสัญลักษณ์ รูปหัวใจสามดวงนะคะเดี๋ยวโยจีวอนจะไปเยี่ยมชมหลังบ้านนะคะ เราจะเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะท่านผู้ชมค่ะ นี่ต้นไผ่บ้านลุงจวบนะคะนี่เราเริ่มโตเริ่มสูงนะคะ ตอนที่เรามาถ่ายเขาก่อนยังเตี้ยอยู่เลย นี่ดอกหญ้าร้านป้าต้อยนะคะ สวนดอกไม้ของร้านป้าต้อยนะคะ ดอกไม้สวยงามมากเลยค่ะ โอ้สวยมากเลยนะคะนี่ดูสิ น้องสวยมากเลยนะคะดูดอก ดอกดอกดอก ดอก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  มีหลายดอกเลยนะคะ มีทั้งดอกแดงดอกขาว ดอกเหลือง ดอกสีส้มนี่ดอกอะไรเนี่ย คุณคุณไหมคะท่านผู้ชมอุ้ยดอกจีชมพู จีชมพูก็สวยนะคะท่านผู้ชมค่ะ สรุป สรุปมีหลายดอกนะคะอันนี้จีจม อุ้ยมีนกด้วยค่ะ มีน้องนกแอบอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะท่านผู้ชม สวยงาม อารามแช่ม โอเคนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามจนจบคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม YouTube น้องใหม่โยจีวอนชาแนลนะคะ ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย